หนึ่งโหไม่อยากตัดอะหนึ่งสอง โอ้ยทำใจแป๊บ สวัสดีครับพี่แตมนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่นะครับได้อยากจะทำภารกิจอย่างหนึ่งนะครับก็คืออยากจะพิสูจน์ว่าในสกุชชี่ราคาประมาณ100บาทกับสกุชชี่ราคาประมาณ300ถึง400เนี่ยเนื้อข้างในเขาจะแตกต่างกันยังไงนะครับโดยวันนี้นะครับพี่ได้ของมาจากร้านลีโอทอยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบกันดีกว่านะฮะว่าเมื่อเราตัดสกุชชี่ออกไปเนี่ยข้างในมันจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับกับอันนี้เป็นขาไก่ที่เป็นของน่าจะเป็นของไม่แท้นะครับราคาประมาณ100บาทนะ นี่ ขอบคุณของสปอนเซอร์จากร้านรีทอยนะฮะที่ยืมมาตัดอีกแล้วนะจ๊ะ กลิ่นตัวนี้หอมขนมปังมากๆเลยนะฮะราคา100กว่าบาทเองถูกมากๆขาไก่อีกตัวนะครับที่ได้รับมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็คือนี่เลยขาไก่อีริกนะครับนี่ เป็นรุ่นใหม่กาแล็กซี่นะฮะที่ได้ยืมมาทดลองในการตัดครั้งนี้นะจ๊ะรับรองว่าโดนใจสายตัดอย่างพี่แน่นอนนะฮะนานๆทีพี่จะทารุณกรรมสกุชชี่นะเราต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้กลิ่นหอมขนมปังหอมกว่าเนี่ย อันนี้หอมแรงๆไปหน่อยนะแต่อันนี้เขาจะหอมแบบอ่อนๆเลย อันนี้เป็นของอีริกนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาทดลองตัดสกุชชี่กันดีกว่านะครับเราก็จะมาส่องถึงเนื้อในเลยนะว่าเนื้อในสกุชชี่ราคา100บาทกับ400บาทเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะฮะเริ่มจากชิ้นแรกนะครับที่เราจะมาตัดก็คือในรุ่นของราคาถูกก่อนนะ ไม่อยากตัดเลยอะเราจะตัดฮะหนึ่งตัดจากตรงไหนก่อนดีอะตัดจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะจากตรงก้นเนาะหนึ่ง สองตัด แชงนี่ฮะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อข้างในก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำอย่างนี้เลยนะคะนี่ นุ่มมากๆเลยอ่ะเอ้ย ก็ถือว่าเนื้อฟองน้ำข้างในเขาก็โอเคเลยนะโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดเจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับซึ่งเป็นตัวของอีริกซึ่งเป็นของแท้ราคา400บาทนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าข้างในสกุชชี่ที่ราคาแพงกับราคาถูกนั้นมันเป็นยังไงนะฮะหนึ่งโหไม่อยากตัดอะหนึ่งสอง โอ้ยทำใจแป๊บนะถึงจะได้มาตัดแต่ก็รู้สึกว่าไม่อยากตัดเลยสงสารเจ้าสกุชชี่ ปุยปุยำมาก โอเคพร้อมนะครับหนึ่งสอง นี่ก็คือเนื้อข้างในของเจ้าสกุชชี่กาแล็กซี่นะฮะ ตัวนี้ราคาต่างกันอาจจะเพราะด้วยสีมั้งนะฮะแต่ก็ลองมาตัดดูว่าข้างในแตกต่างกันยังไง โอ้โหสิ่งแรกที่พี่เห็นนะครับที่ความแตกต่างกันเลยก็คือนะฮะน่าจะเป็นตัวของสีสกุชชี่ข้างในนะครับซึ่งตัวของอีริกนั้นเขาจะเป็นสีขาวนะฮะขาวสดใสขาวจั๊วเลยแล้วก็ส่วนสีนี้เขาจะเป็นสีออกคล้ายๆกับตัวเนื้อสกุชชี่เลยนะฮะเพราะว่ามันน่าจะง่ายต่อการลงสีนะส่วนเรื่องของรูนั้นเรียกได้ว่าข้างในนั้นความแตกต่างกันไม่ค่อยเห็นเลยนะ หรือว่าเดี๋ยวนี้ของถูกๆเขาก็ทำมาดีเหมือนกันนะเนี่ยนี่นะฮะข้างในก็จะเป็นแบบนี้นี่นะฮะก็เรียกได้ว่าอย่างชัดที่เห็นกันตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของสีนะครับว่าสีข้างในเนื้อตัวของ Galaxy Elite เนี่ยเป็นสีขาวส่วนเจ้าของไอตัวเนี้ยเป็นสีส้มๆซึ่งว่าเขาคงจะทำสีสกุชชี่ออกมาที่ตัวข้างในเนื้อมันนะครับให้มัน based on กับสีจริงของสกุชชี่ครับอย่างเช่นตัวนี้เขาทำสีส้มๆเหมือนขนมปังข้างในเขาเลยทำเป็นแบบสีออกคล้ายๆส้มๆอ่อนๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นสี Galaxy เขาเลยทำเป็นสีขาวเพื่อลงสีให้ง่ายขึ้นนะฮะแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพแล้วก็การจับเนื้อเนี่ยข้างเหมือนกันทีเดียวนะครับเพราะว่าข้างในเนื้อของเขาน่ะมันเหมือนกันเลยเนาะดูดิเหมือนกันมากแทบจะแยกไม่ออกเลยอ่ะ เสียดายโอเคครับวันนี้ครับพี่ก็ได้ทำการเปรียบเทียบขาไก่อีริกนะครับซึ่งเป็นของแท้ราคาประมาณ400กับสกุชชี่ขาไก่ของไม่แท้นะครับราคาประมาณ100 บาทให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงซึ่งจากที่พี่ดูเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันมากๆนะครับนอกจากว่าแตกต่างกันตรงสีภายนอกนะครับแต่ตัวเนื้อในของสกุชชี่จากที่ลองตัดดูนั้นนะฮะมันเรียกได้ว่าเหมือนกันมากๆนะครับดังนั้นนะฮะน้องคนไหนอยากจะเลือกเล่นอะไรก็เลือกกันได้ตามที่น้องสบายใจนะครับแต่ถ้าให้พี่เลือก2ตัวนี้นะครับพี่ก็ขอเลือก ทั้งสองเลยละกันเพราะว่าตัวนี้ก็ราคาถูกคุ้มค่าส่วนตัวนี้ก็สีสวยดีงามน่าสะสมนะฮะเป็นของแท้ตามฉบับนะฮะสำหรับวันนี้นะครับพี่แตมนะครับก็ขอฝากอีกข่าวนึงนะครับก็คือในวันที่ 25 มิถุนายนคือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับอาทิตย์หน้านี่นะฮะอย่าลืมมาเจอกับพวกพี่ได้ที่งาน Leo Toy นะครับสำเพ็งเนาะจะมีจัดกิจกรรมต่างๆมากมายซองสุ่ม20ของพี่ก็มียูทูบเบอร์ไปหลายคนน้องนนนี่น้องมิ้งน้องแฮปปี้ชแนลน้องฟิล์มฟิลคือไปกันเยอะมากๆเลยนะครับยังไงคะวันที่ 25 มิถุนายนนะก็อย่าลืมไปเจอกับพี่ได้ที่ร้าน Leo Toy สำเพ็งนะครับงานเริ่มตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นมีจับฉลากรางวัลทุกชั่วโมงแถมกิจกรรมแจกจากร้าน Leo Toy มันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้พี่แตมลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า